พอขนมของเราเริ่มเย็นตัวนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแคะดูกันค่ะ ใช้ไม้พายเล็กๆแบบนี้ค่ะ ค่อยๆแซะ แล้วก็หมุนให้รอบดีเลยค่ะ นี่ร่อนดีแบบนี้เลยนะคะ แป้งเหนียวนุ่มหนึบค่ะ หอมหวานมันอร่อยสุดๆเลยค่ะ แถมยังมีกล้วยแบบนี้ด้วย รับรองอร่อยแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้แพรวจะพาทำขนมกล้วยแป้งเหนียวนุ่มหนึบหอมหวานมันอร่อยสุดๆเลยนะคะทำกินทำขายได้เลยค่ะ ส่วนผสมเคล็ดลับวิธีการทำมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราจะมาเตรียมในส่วนของมะพร้าวก่อนนะคะ มะพร้าวเลือกมะพร้าวทึนทึกแบบไม่แก่มากค่ะ จะได้มีความนิ่มอร่อยนะคะ ไม่แข็งเกิน ใช้ที่ขูดมือแบบนี้ค่ะ ขูดเป็นเส้นเล็กๆฝอยๆค่ะ เล็กใหญ่สั้นยาวมากน้อย แล้วแต่ความชอบ แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนเลยนะคะ หรือใครจะใส่มะพร้าวอ่อนไปเลยก็ได้ค่ะ แต่วันนี้แพรใช้มะพร้าวทึนทึกแบบไม่แก่มาก ก็จะกึ่งอ่อนกึ่ง มะพร้าวทึนทึกจะมีความมันอร่อยนะคะ แล้วก็เป็นเส้นสวยค่ะ นี่ก็จะได้แบบนี้เลยนะคะ จากนั้นให้เราโรยเกลือไปนิดนึงค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ส่วนนี้สีสวยเราจะเอาไว้แต่งหน้าขนมนะคะ การที่เราคลุกเกลือจะได้มีความเค็มนิดๆมันหน่อยๆ อร่อยค่ะ พักไว้ก่อนนะคะ ส่วนผสมในการทำขนมกล้วยของเรานะคะ หลักเลยก็จะมีกล้วยน้ำว้าสุกงอมค่ะ มะพร้าวที่เราขูดไว้ค่ะ แป้งมัน แป้งข้าวเจ้า แป้งข้าวเหนียว หัวกะทิ น้ำตาลมะพร้าว เกลือป่น ส่วนผสมของเราพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ กล้วยน้ำว้าสุกงอมค่ะ จะได้มีความหวานหอมนะคะ ปอกเปลือก เอาเส้นใยออกให้หมดให้เกลี้ยงเลยค่ะ ส่วนใครชอบกล้วยงอมมากงอมน้อย แล้วแต่ตามชอบเลือกเอาได้เลยนะคะ พอเราปอกเปลือกกล้วยเสร็จเรียบร้อยค่ะ จากนั้นก็ใช้มือขยำ พอหยาบๆนะคะ พอเราขยำกล้วยของเราได้ที่แล้วค่ะ พอเอาหยาบๆประมาณนี้นะคะ จากนั้นให้เราใส่แป้งมันลงไปค่ะ ตามด้วยแป้งข้าวเจ้าค่ะ แป้งข้าวเหนียวค่ะ เกลือค่ะ แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวนะคะ ความหวานปรับลดได้ตามชอบเลยค่ะ ใครชอบหวานมากหวานน้อยใส่ไปได้เลยค่ะ ขยำให้น้ำตาลละลายสักหน่อยหนึ่งก่อนค่ะ พอน้ำตาลเริ่มละลายแล้วให้ทยอยใส่กะทิ แล้วก็ทยอยนวดให้เข้ากันดีเลยนะคะ พอเราขยำทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ ก็จะได้ความข้นความเหลวประมาณนี้ค่ะ จากนั้นให้เราใส่เนื้อมะพร้าวลงไปค่ะ แล้วก็ขยำให้เข้ากันดีเลยนะคะ พอเข้ากันดีแล้วก็จะได้แบบนี้เลยค่ะ จากนั้นก็นำไปตักหยอดใส่ถ้วยตะไลที่เราเตรียมไว้ได้เลยค่ะ ใครจะใช้เป็นพิมพ์ใบตองหรือว่าใช้ถ้วยตะไลหรือว่านึ่งใส่ถาดได้หมดเลยนะคะ ตามสะดวกตามถนัดเลยค่ะ จากนั้นก็ให้เรียงถ้วยตะไลใส่ซึ้งให้เต็มดีเลยนะคะ จากนั้นก็นำขนมกล้วยที่เราขยำไว้เมื่อกี้ค่ะ มาตักหยอดใส่ลงไปให้เต็มดีเลยนะคะ พอเราตักหยอดตัวเนื้อขนมเสร็จเรียบร้อยนะคะ จากนั้นนำกล้วยน้ำว้าสุกกำลังดีค่ะ ปอกเปลือกแล้วก็หั่น เป็นแว่นๆประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะใช้แต่งหน้าขนมให้เพิ่มความสวยงามน่าทานน่าซื้อมากยิ่งขึ้นค่ะ ใครจะแต่งหน้าก็ได้ไม่แต่งก็ได้ค่ะ แต่แต่งจะสวยงามน่าทานมากกว่านะคะ แล้วก็นำกล้วย ของเราวางใส่ลงไปค่ะ พอเราแต่งหน้าด้วยกล้วยน้ำว้าสุกกำลังดีแล้ว จากนั้นให้นำ มะพร้าว ที่เราคลุกเกลือไว้นะคะ มาโรยแต่งหน้าเพิ่มความสวยงามน่าทาน อีกรอบหนึ่งค่ะ พอเราตักหยอดเสร็จเรียบร้อยนะคะ แต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว จากนั้นตั้งหม้อซึ้งให้น้ำร้อนน้ำเดือดดีเลยค่ะ พอน้ำร้อนน้ำเดือดดียกขึ้นนึ่ง นึ่งต่อประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาที หรือจนกว่าขนมของเราจะสุกนุ่มดีแล้วแต่ขนาดและความหนาของพิมพ์ของแต่ละคนที่เลือกมาใช้นะคะ ปิดฝาแล้วก็นึ่งต่อให้สุกให้นุ่มดีเลยค่ะ พอเรานึ่งขนมของเราครบเวลา สี่สิบ นาทีได้แล้วค่ะ เปิดฝาดูค่ะ นี่สวยงามน่าทานมากๆเลยนะคะ พอขนมสุกจะมีกลิ่นหอมออกมาเลยค่ะ จากนั้นก็ยกลงพักไว้ให้เย็นสักหน่อย พอเย็นตัวขนมก็จะเซ็ตตัว เดี๋ยวเราค่อยมาแคะดูเนื้อขนมของเรากันนะคะ พอขนมของเราเริ่มเย็นตัวนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแคะดูกันค่ะ ใช้ไม้พายเล็กๆแบบนี้ค่ะ ค่อยๆแซะ แล้วก็หมุนให้รอบดีเลยค่ะ นี่ร่อนดีแบบนี้เลยนะคะ แป้งเหนียวนุ่มหนึบค่ะ หอมหวานมันอร่อยสุดๆเลยค่ะ แถมยังมีกล้วยแบบนี้ด้วย รับรองอร่อยแน่นอนค่ะ กล้วยเน้นๆ แป้งน้อยๆแบบนี้เลยนะคะ